อยู่กันที่เวทีมวยกองทัพอากาศตุบัตเตมีครับกับผมแอดมินบังรถครับพาแฟนๆมาดูคู่รองของรายการครับศึก มวยไทยพันธมิตร ประจำวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 คู่รองของรายการครับน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับเป็นการ แก้มือล้างอายกันระหว่างเสือขาววินอุบลครับฝ่ายแดงฝ่ายน้ำเงินนี่กริชมณีสวนจากคาเฟ่ คู่นี้ชกกันในพิกัด 120 ปอนด์ครับจะจบแบบไหนครับ ต้องเรียนให้ผู้ชมได้ทราบว่าทั้งคู่นี่เคยฟาดกันมาหนึ่งครั้งครับ ไฟล่าสุดที่เจอกันมานี่เป็นทางด้านกริชมณีครับที่เฉือนเอาชนะคะแนนมาได้ครับ วันนี้ครับต้องดูครับ สกอร์จะออกหากเป็น 2-0 หรือว่าจะเสมอกัน 1-1 ครับลุ้นและติดตามไปพร้อมๆกันครับไปดูข้อมูลของนักมวยทั้งคู่ครับ เสือขาววินอุบลครับวัย 18 ปีครับ จากอุบลราชธานีครับฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยวินอุบลจังหวัดอุบล ผลงาน3ฟอร์มล่าสุดของเขาครับเอาชนะ TKO ยกที่ 4 สมวกทองโทพา 47 ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยชนะคะแนนโรเบิร์ตสองมงคลการช่างที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดครับมาสะดุดแพ้ทางด้านกริชมณีสวนจากคาเฟ่ ผู้ชมเขาวันนี้แหละครับเมื่อ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ส่วนทางด้านกริชมณี สวนจากคาเฟ่ครับวัย 20 ปีครับจากอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยใหญ่เชยซีฟู้ดที่จังหวัดตรัง ผลงาน3ฟอร์มล่าสุดของเขาครับ เอาชนะ TKO ยกที่ 2 เพชรตาเสือสอวังเสือที่เวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนรักดินแดนจากรุ่งเรืองที่เวทีมวยราชดำเนินไฟล่าสุดครับ มาชนะคู่ชกเขาวันนี้ครับเสือขาววินอุบล ที่เวทีมวยแห่งนี้นะครับเมื่อ 12 มิถุนายนที่ผ่านมา ความได้เปรียบก่อนชกครับแน่นอนครับอยู่ที่มุมน้ำเงินครับแอดไลน์ไทเกอร์เจ1มวยพยกติ๊บมวยครับให้กางเกงสีน้ำเงินครับเคยชนะมา1ครั้งครับได้เปรียบ 19ต้องดูครับการเตรียมตัวการฟิตซ้อมไฟต์นี้ของทั้งคู่ครับ รู้สไตล์การชกมาแล้วนี่เคยใช้กันมาหนึ่งหนนี่จะจบแบบไหนครับแข้งขวา เสือขาวเบียดแข้งซ้ายแข้งขวาแข้งซ้ายคืนเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าขวา เดินเบียดเดินชนเข้าไปครับเสือขาว ขยับขยับแข้งซ้าย แข้งขวาคืนแข้งขวาคืนเข้าในเกาะ ที่ตากล้องบังนิดหน่อยครับแล้วก็หมดยกที่3ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่ มาตามความมันกันต่อครับเกมเวทียกที่4ครับคู่รองของรายการ เสือขาววินอุบลแดงน้ำเงินกริชมณีสวนจากคาเฟ่ ตลาดหลักทรัพย์ก่อนประตูยกที่4แอดไลน์ไทเกอร์711มวยพยกที่มวยครับพลิกกลับมาให้มุมแดงครับได้เปรียบอยู่3ช่วงตัว ดูครับทีมงานที่มุมของนักมวยทั้งคู่ครับจะแก้เกมแก้สถานการณ์แบบไรแข้งซ้าย กริชมณีขยับหายออกแข้งซ้ายแข้งซ้ายคืนเกี่ยว เสียบเข่าขวายัดเข่าขวาคืนเสียบเข่าซ้าย เอาละครับกำปั้นไม่มีรูครับอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับเดินเบียดเข้าไปแข้งซ้าย แข้งขวาคืน แต่ฟันศอกซ้ายยัดเข่าซ้ายเสือขาวตั้ง เหนียวล็อกยัดเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาเสียบเข่าขวายัดเข่าซ้าย ไล่แขน ยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาคืนเด้งเข่าขวาโอ้ย สุดมันครับคู่นี้ครับ ลุยต่อเสือขาวแข้งซ้าย ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายคืนยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวา เสียบเข่าซ้ายคืนโอ้โห เอาละครับระบบหายใจครับวัดกันที่หัวใจและสภาพร่างกายครับ แข้งซ้ายเสือขาวยัดเข่าซ้ายกริชมณี ล็อกยัดเข่าขวาเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเด้งเข่าขวาเด้งเข่าซ้ายคืน กรรมการแกะออกมาสู้กันใหม่ที่กลางเวทีครับลุยต่อเสือขาว ยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาเสียบเข่าขวา เสียบเข่าขวายัดเข่าซ้ายเด้งเข่าขวากฤษมณีโอ้โหเล่นเกมเล่นสถานการณ์ขึ้นมาทำได้ดีครับยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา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 โอ้ย โอ้โหแฟนมวยคิดเห็นยังไงกับมวยคู่นี้สุดมันครับ ลุยต่อเสือขาวสับศอกซ้ายยัดเข่าซ้าย เด้งเข่าซ้ายเสียบเข่าขวาเด้งเข่าซ้าย เสียบเข่าขวาโอ้ย เอาล่ะครับ บีบหัวใจเหลือเกินครับคู่นี้ตัดขวา เสียบเข่าขวา เสือขาวเด้งเข่าซ้ายเสียบเข่าขวา เอาละครับปลายยกที่4ครับตอนนี้ครับ แข้งซ้ายยัดเข่าซ้ายเสียบเข่าซ้ายขวางหน้า ยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายคืนยัดเข่าขวาเสียบเข่าซ้ายแล้วก็หักทิ้งลงไป เอาละครับโอ้โหแข้งซ้ายเสือขาวสับศอกซ้าย เข้ ในเกาะล็อกแจ้งเข่าขวากฤษมณี โอ้ ดูเหมือนเล่นเกมขึ้นมาของกฤษมณีครับทำได้ดีครับเสือขาวหมดหรือเปล่าแข้งซ้าย ขยับแข้งขวาแล้วก็หมดยกด้วยดอกนี้ครับเดี๋ยวพักให้น้ำสักครู่เดี๋ยวตามเกมกันต่อ ตามความมันกันต่อเกมนาทียกที่5ยกสุดท้ายครับ เสือขาววินอุบลแดงน้ำเงินกฤษมณีสวนจากคาเฟ่ ปาลาลักทรัพย์ก่อนประตูยกที่5ยกสุดท้ายครับแอดไลน์ไทเกอร์จีน1มวยพยกที่มวยครับ ยังอยู่ที่มุมแดงครับขยับได้เปรียบอยู่5ช่วงตัว ยัดเข่าซ้าย นี่ครับทีมงานที่มุม ของทางด้านกฤษมณีครับสถานการณ์เป็นรองแบบนี้ครับ จะแก้แบบไหนครับเด้งเข่าขวาเสียบเข่าขวา แต่เสือขาวอย่ายุบอย่าย่นให้เห็นเท่านั้นพอครับนี่ครับสถานการณ์ได้เปรียบอยู่ตอนนี้ครับเสียบเข่าซ้ายยัดเข่าขวา เด้งเข่าขวาเสียบเข่าขวาเด้งเข่าซ้าย เบียดเข้าไปครับแข้งซ้ายเสือขาวมั่นใจนะวุ้นของตัวเองครับไม่แรงไม่ประทะด้วยตอนนี้แข้งซ้ายกฤษมณีเป็นฝ่ายไล่ขยับเบียดเข้าไป ต้องมีอะไรอยู่ในกระเป๋างัดออกมาให้หมดครับตอนนี้ครับหมัดเท้าเข่าศอกครับเด้งเข่าขวา บรรยากาศ ที่มุมบอลล็อกตอนนี้ก็เริ่มจะเงียบ ลงไปทุกทีครับเสียบเข่าซ้าย เด้งเข่าซ้ายยัดเข่าขวา แข้งซ้ายเสือขาว เสียบก็ต้องชื่นชมเสือขาวครับวันนี้ครับ ไฟที่แล้วนี่เบียดไปปลายครับไปเหี่ยวซะเองครับสถานการณ์ก็ได้เปรียบครับช่วงต้นๆแต่วันนี้ครับ เตรียมตัวการฟิตซ้อมมาดีครับ นี่ครับไม่มียุบไม่มีย่นให้เห็นครับมีช่วงแค่ปลายยกสี่เท่านั้นครับที่แผ่วไปปลายครับกฤษมณีก็ถือว่าทำผลงานได้ดีครับ แต่ว่าจังหวะบนเวทีวันนี้นี่ ต้องชื่นชมเสือขาวครับที่มาดีเหลือเกินครับ ยกที่ 5 ยกสุดท้าย นี่ครับเป็นภาพที่สวยงามครับ สู้กันได้แบบสมศักดิ์ศรีและขอโทษขอโพยครับ เราลองมารวบรวมคะแนนแล้วไปที่ 1 ครับ ใบที่ 2ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรครับ ใบสุดท้ายหันไปที่ เสือขาววินอุบลครับ แก้มือล้างอายได้สำเร็จครับเอาชนะคะแนนกริชมณีสวนจากคาเฟ่ไปแบบสนุกสุดมันครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้ผมมรดาผิดพลาดการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจที่มาสำหรับคลิปนี้ก่อนสวัสดีครับ